สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนแล้วกันนะครับ สู่ช่อง เล็กๆของเราครับ LSW แฟนผีครับ <laughs> เมื่อคืนศึก ยูฟ่ายูโรปาลีกเนาะนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไปเยือนเซบีย่านะครับ ไปสเปนนะเมื่อคืนนะ ก็ ผลสกอร์ไม่ถูกใจแน่นอนครับผม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกรอบยูโรป้านะครับ แพ้เซบีย่า 3-0 บอลสเปนที่ว่า เราแพ้ทาง เราก็แพ้ทางอยู่ดีครับเมื่อคืน มันเป็นเกมที่อึดอัดมากนะครับผมตั้งแต่ โดน1-0ตั้งแต่ เริ่มครึ่งเวลาแรกเลย ไม่กี่นาทีก็ error ครับ โทษใครไม่ได้นะ โทษใครไม่ได้ต้องโทษไปที่กัปตันแล้วก็พี่เดเนาะนะครับ เราไปดู 11 รายชื่อผู้เล่นตัวจริงของเราก่อนดีกว่าเนาะนะครับ 11 รายชื่อ ของเอริกเทนฮากที่จัดลงถือว่าเป็นตัวที่ฟิตที่สุดนะ แล้วก็พร้อมใช้งานที่สุดเลย เดวิดเดเฮียครับแน่นอนผู้รักษาประตูที่เมื่อคืนความผิดพลาดเยอะมากนะครับ มีเซนเตอร์แฮร์รี่แม็กไกวร์ครับจับคู่กับลินเดเลิฟ ซ้ายนะครับวันนี้ ใช้เป็น เดียโกดาโลขวาเป็นทางอารอนวานบิสซาก้า คือเหมือนกับดาโลเคยเล่นฝั่งซ้ายเมื่อเกมที่ผ่านมาแล้วเล่นดีนะครับเอริกเทนฮากก็เลย ให้ดาโลเล่นฝั่งซ้ายต่ออะไรประมาณนั้น แล้วก็นะครับผมตรงแดนกลาง 3 คนครับ เป็นตัวที่ฟิตที่สุดที่พร้อมที่สุดนะบรูโน่ เฟร์นันเดสโดนโทษแบนใบเหลืองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น มาเซล ซาบิเซอร์ครับ ตรงตำแหน่งเบอร์ 10 นะครับ มีคริสเตียน เอริกเซนที่กลับมาจากอาการบาดเจ็บนะครับ ตรงตำแหน่งที่เป็น box to box นะครับ จับคู่กับทาง คาเซมิโร่นะครับ ข้างหน้าถือว่าดีเลยนะ ข้างหน้าตอนครึ่งแรก มีจาดอนซันโชนะครับ มีทางอันโทนีแล้วก็มี แอนโทนี นะครับผมก็อันโทนีกับแอนโทนีนะ <laughs> อองโทนีข้างหน้าแอนโทนีปีกขวานะครับ แล้วก็มีซานโชนะครับว่า11รายชื่อผู้เล่นตัวจริงที่ออกมาถือว่าโอเคมากๆนะครับผมคือเป็นตัวที่ฟิตแล้วก็พร้อมที่สุดแล้วก็คิดว่าน่าจะดีกับแผนการเอริกเทนฮากมากที่สุดแล้วนะครับ แต่ก็ตามรูปเกมเลยนะครับ เซบีย่าแม่งเขี้ยวสัสๆนะครับ เพชรแดนบน เอาสักคู่เซนเตอร์เราไปไม่เป็นนะครับ เหมือนกับเขารู้ว่า คู่เซนเตอร์ของเรานะครับ ออกบอลไม่ดีเล่นบอลด้วยเท้า ไม่ดีเหมือนกับทาง ราฟาเอลวารานกับลิซันโดมาร์ติเนส ทำให้นะครับผมการออกบอลจากแดนหลังของเราค่อนข้างจะลำบากนะ ที่ผมดูเมื่อคืนลำบากมากๆ ทั้งแม็กควายทั้งลินเดเลิฟเลยนะครับผมคนที่มีความผิดพลาดน้อยกว่า จะเป็นทางลินเดเลิฟ แฮร์รี่แม็กควายเมื่อคืนแบบ คุณพระช่วยจับบอลทีไรเสียวสันหลังทุกทีเลยแฮร์รี่แม็กควายกัปตันกู เรามาโดนลูก 1-0 นะครับ ตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกครับ เป็นลูกที่ ไม่น่าจะนะไม่น่าจะทำอย่างนั้นเลยก็คือทาง พี่เดนะครับหลวงพี่เดนะ ถึงแม้ว่าเอาความคิดของผมนะถึงแม้ว่ากัปตันหรือว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ จะขอบอล แต่ถ้าพี่เดนะมองเห็นว่าตอนนั้นแม็กไกวร์โดนล้อมอยู่3คน ไม่ควรจ่ายยัดให้แม็กไกวร์ครับ ไม่ควรจริงๆนะ ไม่ควรจ่ายยัดให้แม็กไกวร์แล้วก็แม็กไกวร์ครับจากสายตาจากการหันมองของเขาจากภาพช้าอะไรต่างๆเขามองฝั่ง ขวาตัวเอง มองข้างหลังตัวเอง ว่ามีคนแต่เขาไม่ได้มองฝั่งซ้ายไง นั่นแหละครับคือปัญหาแล้วเขาก็จ่ายซ้ายโดยที่ไม่มองอะไรเลยนะ และสุดท้ายก็โดนเอริกลามิล่าใช่ไหมฉกบอลไปนะครับก็เรียบร้อยครับ1-0ไม่รู้ว่าใครยิงอ่ะรู้แค่ว่าลามิล่าเป็นคนฉกนะ แค่นั้นเองนะครับก็ error ทั้งคู่เลยครับ error ทั้งพี่เดย์ error ทั้งแฮร์รี่แม็กไกวร์ สองคนนี้ครับแน่นอนผิดเต็มๆนะครับผมถ้าพูดถึงว่าลูกนี้เสียเพราะอะไรเสียเพราะ error ทั้งคู่เลย ทั้งพี่เดย์ทั้งแม็กไกวร์แต่ถ้าใครผิดกว่านะ ถ้าในมุมมองของผมนะ พี่เดย์ครับผิดกว่า เพราะพี่เดย์มันต้องเห็นน่ะพี่เดย์ต้องเห็นว่าแม็กไกวร์โดนล้อมอยู่3คนและไม่ควรจ่ายไปตรงนั้น ส่วนแม็กไกวร์ถามว่าผิดไหมผิดครับ ผิดที่ ไม่มองให้ดีว่ามีคู่แข่งอยู่รอบข้างกี่คน แล้วไปขอบอลทำไม คุณเล่นได้เหรอ อะไรประมาณนั้นสำหรับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะ นี่คือจังหวะแรก จังหวะที่2นะครับลูกเตะมุม ในครึ่งเวลาหลังนะครับผมเราเปลี่ยนตัวผู้เล่นลงมา2คนเนาะนะครับมีลูกชอลงมาครับ ทางฝั่งซ้ายเปลี่ยนเอาทางอารามอนบิซาก้าออกนะครับผมมี แล้วก็โยกเอาดาโลไปเล่นฝั่งขวา มี มาคาราฟอร์ดลงมาแทนจารอนซานโชในครึ่งเวลาหลัง รูปเกมนะครับผม ดีขึ้นประมาณ1นาที ดีขึ้นประมาณ1นาทีโดนสวนทีเดียวนะครับได้ลูกเตะมุมทางเซบียา คอสเข้ามา เป็นลูกโหม่งที่ถามว่าฟุกไหมก็น่าจะฟุกแหละมันโหม่งไม่โดนใช่ไหมมันโดนไหลแล้วก็บอลย้อยๆนะครับเช็ดคานเข้าไป โดน 2-0 ครับถามว่าลูกนี้โทษใครได้ไหมโทษไม่ได้อะมันเหมือนกับ เขาไม่ได้ตั้งใจโหม่งแบบนั้นอยู่แล้วนะครับก็ น็อกกันหมดลูกนั้นนะครับ ส่วนประตูที่3ท้ายเกมนะครับผมประตูที่3ท้ายเกมนะ พี่เดไม่น่า <laughs> พี่เดไม่น่าทำอย่างนั้นยังไม่เข้าใจจังหวะนั้นเลยว่าพี่เดจะจับหรือว่าพี่เดจะสาดขึ้นหน้า ซึ่งถ้าถามว่าลูกนั้นพี่เดย์ควรออกมาไหม ถ้าถามผมนะ ไม่ควร ไม่ควร พี่เดย์ไม่ควรออกมา ลินเดเลิฟอยู่ใกล้ๆครับ สามารถเล่นบอลได้ แต่พี่เดย์ดันออกมาเพื่อ จะจับบอลเล่นไหม หรือว่าจะสาดขึ้นหน้าไหม แต่บอลกลับแป๊กครับผม บอลกลับแป๊กโดนเซบิยาโฉบยิงเลย เรียบร้อย 3-0 ครับ ก็ เส้นทางของยูโรปาลีกนะครับผมในปีนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจบลงแล้วนะ ไม่ได้ไปต่อแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องไปลุ้นเอา top four เพื่อจะไป ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีหน้า เราต้องมาลุ้น top four ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแทนนะครับผม เส้นทางแชมป์ของ FA ครับเราก็ยังอยู่นะ ยังได้ลุ้นถ้วย FA ครับอยู่ แล้วก็ยังลุ้น top four ยาวๆ เพื่อไป ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีหน้าครับ นี่คือทั้งหมดของหลังเกมครับ ความรู้สึกหลังเกมแล้วก็ถามว่าวันนี้ ผม หงุดหงิดอะหงุดหงิดกับการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาก ไม่พอใจกับพี่เดย์จริงๆ แต่ก็สู้ๆต่อไปครับผม แฟนผี ยังไงเราก็เชียร์ทีมนี้ครับผม สวัสดีครับ